นี่รถเปิดใจกับมิสซีรีอยู่คนเหมือนคนหนุ่มงามเนาะ
แม่น
เอฟซีสวัสนาก็ว่าเอาให้แจกเวลาอยู่แต่ว่าขึ้นว่าเข้าบ่ได้เข้ายากเฮ็ดนอกก็ละมันคือเลยนะเอ่ยอะ <laughs> น้องเป็นกบจะมือจะเป็นยัง
คันข้าง
โดยสบายดีและสวัสดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสวัสนาเบอร์สุขุสุขคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศลาวเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวาสนาตอนเวลาค่ำๆมื้อนี้เนาะเป็นจังใดมื้อนี้สาวาสก็ได้เดินทางมาหาทางน้องกิ๊ฟอีกแล้วเนาะทางพี่แหละพันขอนแต้พี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็มาหาทางน้องกิฟเคยมาอัปเดตว่าเป็นจังไดเปิดใจมาก็มีคนมาคุยมาโอบอารมณ์เด้อบ่เนาะก็มีคน FC ทางสาวาสนากะขอเพชรขอลายมาหลายอยู่ แต่ก็ยังบ่ทันได้น้องเพิ่นกะจักมีลายหรือบ่มีมาเมื่อนั้นเพิ่นยังบ่ทันมีเนาะแต่ก็แจกเพชรไปแด้บางทีก็พิมพ์เห็นแน่บ่เห็นแน่ก็อยากพิมพ์ยากแน่เพชรทางน้องเพิ่นกะเนาะเป็นจังไดก็ขอเป็นกำลังแห่งใจให้ทาง FC ให้สู้ๆหรือว่าได้โอได้ร่มกับทางน้องเพิ่นเนาะ เป็นจังใดก็ขอกำลังแห่งใจให้สาวาสนาในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาในเนาะจะได้มีกำลังแห่งใจถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องสาวาสนาได้เบิ่งได้ชมโดยเป็นจังใดก็จะได้เข้าไปทักทายทั้งน้องเพิ่นละบัดนี้เนาะไปะฮอดบ้านฮอดเพื่อนน้องเพิ่นแล้วนี่น้องหลาเนาะอืมมาหาน้องอีกแล้วเนาะ
สบายดี วัดนี่เนาะ
อืมเดี๋ยวจะ
อืม
<laughs> น้องละแต่ว่าขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าสาวบัวนั่งอยู่ข้างๆก็เลยอัน
จักหน่อยก็ถึกชั้นผ้าแหละตะบัวนี่เนาะ
ถึงฉันมือสวัสดน้องหัวเป็นไงน้องลาไม่ได้ไปทางไหนบ้างมันนี่
บ่
ขายเครื่อง
แม่น
ได้ขายดีอยู่บ้างมันนี่
ขายดี
อ๋อพอมาเขาก็มาก็ไหว้เลยเนาะ
บ่ได้บายแล้วมันสิค่ำแล้วนี่
เบิด ทำแล้วเบิดช่วงอันคนกินเพอได้
กับเจ้านี่ก็
ล่ามาแต่ละมื้อได้ขายบ่ดาบจักจาน
บางเทื่อก็สองสามชุด
อืมคนสั่งเอามากินบ้านในเฮือน
แม่น
โอ้สองสามสุดนี่ก็ถือว่าก็ถือว่าบ่ขายดีแล้วเนาะเนาะ
ชุดเท่าไหรน้องละอ๋อสี่สิบ
แต่ว่ามื้อหน้าเนาะค่ะสิมาอุดหนุนน้องเพิ่นเนาะ
มื้อหน้ามากินน้องเพิ่นโอ้ยเอฟซีสามารถเรียกกัน
มีข้าวขายพร้อมแล้วว่าน้องล่ะอันนี้มีข้าวขายพร้อมเพิ่นมาอุดหนุนเพิ่นมื้อหน้าเนาะ
เอฟซีมากันเอฟซีเรียกกันสิพานทีมงานมากินลาบก้อยซอยเซห้านน้องอุ่นหนุนน้องพร้อมเนาะ
แซ่บได้ข่อยกินหลายเทื่อเติบหาน้องเพิ่นนี่
ว่าเสือสิมานำบ่เอฟซีสามารถเรียกกันนะ
ยันว่าจะบ่เสิร์ชค่าน้ำไห้น้ำนาเนาะ
ค่านำหน้าไม่ได้มานำเนาะอดได้ว่าเสือ บางลุงบางนึงเลือดได้นึงวะ
ก็ลังว่า
ว่าหยอกว่าหัวกันเนาะ
เออเนาะลังว่าถามว่าหน้าเพิ่นนั่นน่ะบ่เป็นหยังอ้อน้องเพิ่นไป
เป็นยังไงน้องล่ะ มีคนมาโอบมาลมไหมยังก็แต่เปิดใจมานี่
ยัง
ยังถ้าวาสนาคือแจกเวลาอยู่นะเบอร์นี่เบอร์เพชรนี่เนาะ
แม่นมีมีคนขอเฟซนำเอื้อยอีกน้องล่ะขอเฟซแล้วก็ขอ LINE แต่ว่า LINE นี่
พิมพ์มาได้ปะ
แม่น LINE ในสาเหตุที่ว่าเพิ่นเข้าบ่ได้ก็คือทางน้องเพิ่นนี่บ่มี LINE เนาะ
โดย
ก็คืออยากตั้งแม่นบ่ล่ะตั้งเป็นอยู่บ่
ตั้งเพจ
ตั้งเป็นบ่ LINE นี่
ทำตั้งน้องด่าตั้งเด้อ
คือบ่ตั้งน้องล่ะ
ยังบ่มีเวลาตั้ง
อ่าถ้ามีเวลานอนยามค่ำยามคืนเนาะเลิกขายเครื่องเสียกะ
โอ้ กลางคืนนี่สิเด้อมื้อแลงเอ้ยจะตั้งแล้วเอ้ยแชตมาเอานำเจ้าเด้อซะเด้อ
โดย
ที่
เออแล้วเจ้ามาแชตเอื้อยแล้วเอื้อยสิแล้วจะเข้า
เสร็จเนาะ
QR code เด้ เออแล้วส่งให้เอื้อยบ่แม่นสิเอาแต่ลายเขียวลงให้เอื้อยบ่แม่นเด้อ
ส่ง <laughs> ต้องไปเอาที่ว่าที่ว่าโคตรมันเนาะ
ต้อง QR code เออแม่น
แล้วก็น้องดากาเซ่ส่งให้พ่อได้คุยในนี่รถเปิดใจกับมิสซีรีอยู่คนเหมือนคนงามเนาะ
แม่น
เอฟซีสวัสนาก็ว่าเอาให้แจกเวลาอยู่แต่ว่าขึ้นว่าเข้าบ่ได้เข้ายากเพศน้องนะสาเหตุแบบใดอย่าวางหลายพูดบ่
บ่แม่นว่ายะวางลายโพดคือสาเหตุเอ่อสาเหตุที่ว่าทางเข้าเฟซยากคือทางเสมอเองก็ยังพิมพ์พิมพ์บ่ถูกอ่าแพะไอ้คุณหญิงกิบเนาะเออเอื้อยไปเพเอื้อยไปพิมพ์เสียก๊อบก๊อบก๊อบจน
พิมพ์กบ คุณหญิงกบ คุณหญิงกบอยู่ไหนแล้วล่ะแล้วไปซื้อกบก็ตั้งซื้อกบให้น้องมันได้จะได้
ถ้าบ่เสิร์ชทวงว่าโอ้ยบ่แม่นเด้อจะเขียนผิดเด้อจะเขียนเราซื้อกิบโอ้ยจังพอเนาะว่าที่แล้วก็สาเหตุบางเทื่อเพิ่นพิมพ์บ่ถึงเด้
ส่วนหลายก็พิมพ์บ่ถือสั้นน้องก็มีอยู่ดอกเพราะว่าน้องก็บ่ได้แม่นคนอันนั่นเนาะน้องก็เป็นคนผู้งาม
แม่น เปลี่ยนให้เราเป็นกบซะเนาะเป็นกิบ
เอาว่าน้องกบ เอ้ยสิตั้งชื่อให้น้องกบ น้องกบด้วยน้องอันน้องอึง
อือนี่หาว่าอู้
น้องกบเลยคน ไปเอ้ยมาเป็นเป็นอึงก็ละมันคือเลยนะเอ้ยอะ
จำเป็น
น้องเป็นกบจะมือจะเป็นยัง
คันขาดมามื้อนี้ก็
น่าเกลียด
มามื้อนี้ก็จะเป็นหยังกันได้เนาะ
น้องน้องชื่อกบสามารถชื่ออึงจะมือชื่อกบ
ชาวบัวชื่อเขียด
เปลี่ยนเปลี่ยนไหมแต่ฉายาใหม่มาทางนอกกันก็มีความสุขกับเมาเนาะโอ้ดูว่าอะไรมาละ
อืม เพราะว่า เพราะว่าชื่อเอ้ยในบ้านนี่เป็นคนแบบนึงล่ะเอ้ยแบบบ่เต็มร้อยปานใดหั้นนะมานำกัน
มากับบ่ลอยปานใดติ
แม่น
พาน้อง อันมีความสุขด้วยมื้อนี้
โอ้ย เปลี่ยนชื่อใหม่เนาะเออน้องน้องกบว่าซั่นซะชาวอึ่งถามไหม
จะอึ้งจะอึ้งก็ยังบ่ทำบ่เป็น ตอนนี้กำลังจุกอยู่
เออ เออเนาะเออเขาเขาจะเขาบอกว่าปุ้ยจะมาเป็นคลิปนี่คือว่ามีแต่หัวแต่บอกว่าก็เดี๋ยวสิอ่าทางสาวคันขาก็สิได้
FC ใช่ไหม
โอ้ยเนาะ
FC เขาว่ามันก็จะมีความสุขเนาะ
มันเป็นอย่างเออนั่นก็คือทางน้องนั่นล่ะเนาะแต่ทางเจ้านี่บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้ อยู่ในห้างอยู่ในห้างบ่น้องกบ
แม่น
แม่เจ้าแม่เจ้ามาจ้า
โดย
ไม่นอนใจเครื่องบ่ค่อยดีบ่จะมานอน มาแต่พุกเอาเนาะลูกค้ากันเนาะ
โอ้มื้อหน้าก็สิมาอันกินด้ามน้องกบลองเบิ่ง
อืมลาบของน้องทางทางทางห้านน้องกบเออบ่ว่าสิกินลาบน้องกบบ่แม่นเด้เนาะกินลาบทางห้านน้องกบเพิ่นทางน่ะสาวอึ่งเพิ่นก็สิมากิน
ใช่สิมากิน
ทางน้องหลาก็แบบว่า เปิดใจมานี่ก็ยังบ่มีเนาะเมื่อคืนนี่เนาะยังบ่มีไผมีจีดีเลย
แม่น
บ่ได้มีจักคนเลยบ้าหนุ่มๆไปดีอยู่เจใดเด้เนาะ
เออ ทางที่เราแจกไปก็ยังบ่ทักเรื่องเพิ่นเพิ่น
เพิ่นพี่บ่เห็นสงสัยชวนได้เนาะ
เซฟ แม่นเด้อพิมพ์หาบ่เห็นบ่
มีอยู่คนหนึ่งอยู่
มีคนหนึ่งเพิ่นว่าได้จังน้องล่ะ
มีคนหนึ่ง
เพิ่นบ่ทักมา
ฝั่งไทยหรือฝั่งลาว
ฝั่งลาวนี่แหละ
เออ
อืม ทักมาว่าใดกันทักมานะ
เพิ่นบ่ได้ทัก
เพิ่นบ่ทักเอ้าเฮ็ดให้ฉันน้องล่ะไม่ได้บ่ค่อย
อ๋อ ขอเป็นเพื่อนได้ชื่อบ่อ๋อแสดงว่าบ่แม่นนั่นนั่นจักบ่แม่นนั่นมาจาก
โอ้
YouTube ก็มาจาก YouTube เพิ่นต้องทักเลยเนาะ
แม่นๆเพิ่นว่าอีกคนหนึ่งบ่วะมีแต่คนเพื่อนน่ะบ่ทักเนาะอุ้ยเมื่อยเด้เราว่าสิได้เนาะเราอุกใจว่าสิได้หนุ่มไทย
บ่เป็นเพื่อนยังบ่กล้าทักอยู่เนาะ
เออ อุตส่าห์ว่าเราว่ามีคนหนึงที่ทักเราอะค่ะขอเป็นเพื่อนซื่อๆ
บ่ทักมาบัดนี้
แต่เราอุตส่าห์รอเนาะบ่ติเราได้เนาะน้องหลาเนาะ
อืมมันแน่ๆน้องหลาว่างก็ตอนแรกก็ตั้งเบิ่งลายเนาะ
แม่น
บางเทื่อเอ้ยสิจัดให้หาหนุ่มๆให้
ทาง LINE ว่าซั่นซะเนาะ
มาขายอันลาบซีนซอยเนาะ
อืม
สิได้มีลูกมือได้เดี๋ยวนี้
เด้อมันก็มีบ่ได้น้องหลาเนาะคันว่าให้อายกันเนาะอายบ่อายทางเอื้อยบ่บ่อยาก
อย่ากลัว อย่ากลัวชื่ออึ้งชื่อ <laughs> อย่ากลัวชื่ออึ้งชื่อกันข้างเนาะ
อายจะเอาบ่เอ้ยถามความจริงเนาะทางนอกนี่อายบ่อายอายชื่อเอื้อยอายบ่
อ้าย
อาย
อายแบบได้น้องละ
อายได้เอื้อยผู้เจ้าผู้งามสิมาอายเอื้อยอายเอื้อยขี้ร้ายบ่เอื้อยกันค่ะขี้ร้าย
เหงา
หนาก็กันข้างวะ
งามบ่
แม่น
โอ้ยสาวอึ่งจะพาข่อยหัวดู
หนาหน้าสามารถก็คืออึ้งหน้าสามารถ
เราว่าตกใจเนาะโอ้ยน้องหลาเอ้ย
น้องกบแบบว่าน้องกบเลยแท้
น้องกบก็เลยเออตกใจบ่เห็นกันเดี๋ยวเจ้าก็ชินน้องหลาเอ้ยตอนนี้เจะยังบ่ชินอยู่เห็นมาคุมื้อนี่ชินเลยเจ้าน่ะ
ชินกักเนาะสนิทอีกเนาะ
แม่นมีผู้บ่าวบ่นะไปมาหา
บ่แม่น เขาเจ้าบ่จอด
หมู่บ่ โอ้ก็จำส่งผู้สาวเขาเจ้า
อ๋อผู้สาวว่าแม่นบ่ผู้สาว
เมียเขาแล้วบ่
ผู้สาว เมียเขาเนาะ
หนังทางหลัง
ก็ซ่อน
อย่าแล้วแนวมา
อืม เขาสิว่าเฮ็ดจังกันเด
เข้าไป เฮ็ดจังกัน้เด้เนาะใช่ป่ะ
เขาสิว่า ทางชาวบัวกับทางชาวเขียดเพิ่นก็บ่เฮ็ดผู้อยู่ฝากทางเฮ็ดบ่จัก
น่าจะน่าจะเป็นตั้งชื่อให้สาวบัวเศร้าอึ้งเวลามันจังเข้ามา
ค่อย เออนั่นแหละ อะไรก็เออ เออ เจ้าน่ะอึ่งย่างลาดอึ่งเผาซะสบาย
โอ้โห
เนาะเอออึ่งเผาเด้อ
อึ่งพ่อก็อึ่งยาม
มื้อนี้น้องบ่แม่งเด้เราว่ามาก็ฮู้ถึกอยู่แล้วว่ะเพราะว่ายังบ่เป็นขอเป็นความนั่นล่ะเนาะแต่เป็นอารมณ์ดีสาวะนี่เนาะอืม
อืมก็มีความสุขดีมื้อนี้เนาะ
แบบคือทางเจ้านี่พอแบบคือทางเจ้ามาอยู่นำนำแม่ไปซี่พ่อเจ้าก็ไปโทรหาบ่น้องล่ะ
บ่
เอออ้าวไปคือทางเจ้าอยากเมื่อหาหาพ่อเจ้าก็เมื่อบ่
เมือ
เมื่อนี่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแนวใดติ
แม่น
เมื่อได้อยู่พี่ก็อยู่ได้
แม่น ได้
เจ้ามาอยู่นี่ฮอดฮอดบ่เดือนนี่
ได้ประมาณหกเจ็ดเดือน
จะเอ้ยเจ้าอยู่นี่หันได้น้องล่ะ
แม่น
โอ้โอ้ก็ถือว่าหลายเดือนเติบเนาะ
เกือบแล้วนั่นเกือบสิเข้าปีเลยเนาะ
อืมเพราะว่าทางเอื้อยมาเท่าใดก็บ่เห็นทางเจ้าหั้นนะเพราะว่า
กะว่าสิอยู่ด้วยบ่น้องหลาบัดนี้
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้เนาะ
โอ้เฮาก็ยังบ่ฮู้เฮายังตัดสินใจบ่ได้เนาะว่าสิว่าง่ายๆทางน้องนี่อยู่นำใจก็ได้อยู่นำพ่อก็ได้อยู่นำแม่ก็ได้คือทางน้องก็ดีแบบหนึงก็คือเฮาบ่ได้ขาดความอบอุ่น
ไปใส่ไปใส่ข้างใส่ก็ได้เนาะ
ซะ ว่าสิ มาทางแม่ก็ได้ความอบอุ่นจากแม่
โดย
คือไปทางพ่อพุ่นก็ได้ความอบอุ่นจากพ่อว่าซั่นซะเนาะแม่นอยู่เมื่อเมื่อพุ่นก็บ่ได้เหงาติน้องล่ะ
โดย
บ่
มันก็เรื่องที่อ้าวทางพุ่นเฮ็ดจังซะทางเงินพ่อจัก
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกมัน
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกมัน
ปลูกมัน
โอ้แต่เพิ่นบ่ได้ค้าขายเนาะ
กับน้องหลาไปพุ่นกับสีลำบากอยู่หน่อยนึงเพราะว่าเขาป่าเขาลงสวนมันเนาะน้องหลา
อืมลำบากก็คือ
โดย
อยู่กับแม่ก็แค่แน่อยู่น้ำบ้านน้ำหยังขายเครื่อง
อืม แล้วบัดนี้สมมุติว่าคันคือไปอยู่นำพ่อเพิ่นน่ะลูกลูกเพิ่นได้ลูกเพิ่นกับเมียใหม่นี่น้อยบ่หรือใหญ่
สำบายเลย
น้อย
จักจักปีจักเดือน
ประมาณหกเจ็ดปี ผู้หนึ่งประมาณสิบปี ผู้หนึ่งหาก็เพิ่งได้
โอ้หั้นเดะสาเหตุที่ว่านั่นแหละคันเจ้าไปก็ว่าขออนุญาตนำเนาะถ้าว่าทางเจ้าไปอยู่นำพ่อเจ้าเจ้าก็สิเวียกหนักก็คือสาเหตุที่ว่าจะเอาน้องน้อย
เออยังหน่อยอยู่เนาะ เลี้ยงน้องช่วยเนาะ
แม่นบ่แหละเอาบ่แหละอันนี้
โดย
โดยคำเพิ่นบ่ได้เลี้ยงก็เพิ่นก็จะไปเฮ็ดเวียกกับพ่อนี่นะ
ต้องเอาอยู่แล้ว อืมแม่นถ้านี่เฮามาอยู่พี่กับน้องน้องน้องชายเจ้าอยู่พี่กับแม่นี่ใหญ่เติบบ่
ใหญ่เติบ
ก็สิใหญ่กว่า
จักปีน้องล่ะ
ประมาณสามปี
อ่าสามปีสี่ปีมันก็ถือว่าโอเคน้องล่ะเนาะเฮาก็
โดย
บ่เมื่อย
เพราะว่าทางนี้ก็
อีกอย่างก็แม่เฮาก็เอาซอยพ่อเฮาเอาซอยเนาะ
เป็นขายเครื่องซอยแม่จังนี้เนาะเป็นอย่างน้องหลาใหญ่ก็น้องหลาก็ได้ไปหาทำงานทำการก็นั่นแหละเนาะ
แบบคือทางเจ้านี่ขายเครื่องนี่จุดหลักของเจ้าเฮ็ดจะเฮ็ดเวียกหยังน้องล่ะเฮ็ดหยังแหน่ซอยแม่นี่
ล้างถ้วยแล้วก็เช็ดเครื่องปรุง
โต๊ะ เฮ็ดเครื่องตกเครื่องปรุงแล้วก็เฮ็ดล้างผักล้างหญ้าได้เนาะ
โดย
อืม
โดย
มาคุงมึงยังเจ้าก็ขายบ่นั่นล่ะคือคักแท้ขายบ่คุง
เพิ่นจงไว้กินสุก
อื
เข้าไปตลาดนะแม่เป็นคนไปตลาดบ่น้องหล่ะ
ม
พอ
อ่าพ่อเป็นคนจัดการเรื่องออกตลาดเนาะ
แม่น
อืมทางเจ้านี่มีแต่ลูกมากับแม่มีแต่เมี้ยนร้านหรือว่าเปิดร้านค้างนำข้างในเฮ็ดอุปกรณ์ที่ขายเตรียมขายเนาะ
ข้างน้ำข้างหยัง
โดย
โอ้ย
โอ้ซอยชิ้นซอยหยังในไผซะซอย
แม่
เออ มีแต่แม่เนาะ
แม่เพิ่นช่วยเองเนาะ
ทางเจ้าก็มีแต่พ่อง่ายทางนอกเพิ่นก็มีแต่แบบว่าให้แม่แม่บอกเอาตัวนี้มาตัวนั้นมาตัวนี้มาบ่ล้างถ้วยบ่ล้างล้างนี่พอแต่แม่เขาใส่นั่งล่ะเนาะ
ล้างถ้วย
โดย
โดย
ถ้าปิดร้านจักโมงปิดร้าน
ประมาณหกเจ็ดโมง
อื
หกเจ็ดโมง
ม
โอ้เพราะว่า
ประมาณทุ่มสองทุ่ม
ถ้าเราสิปิดดึกนี่เราก็ย้านเนาะทางต่างๆถิ่นก็คือย้านโจรหั้นแหละ
มันคำมากคือสิเงียบแค่น้องหลาแต่นี่เนาะมีแต่โดนใหญ่เลยเนาะ
อืมแม่นอยู่ อันในห้านนี่บ่ได้นอนมีไผนอนบ่ซะ
บ่มีแต่นอนเรือน
มีแต่ปิดไว้แหละเมื่อนอนบ่เลยโอ
นอนในเนาะ
้
มีแต่ว่าเก็บเข้าไปข้าวต้มขนมยามเช้าก็เอาออกมาเนาะ
แม่น
เมื่อก่อนนะแม่เจ้าไปขายทางโค้งพุ่นหรือว่าน้องล่ะ
บ่รู้
บ่ฮู้กัน
แม่นบ่
อือ
โอ้เจ้าบ่ฮู้บ่ซะอ้าวเจ้าบ่ได้มาบ่ซะน้องล่ะ
คือว่าเฮือนน้องตั้งอยู่นี่บ่ซะ ก็แต่เกิดมาเจ้าก็อยู่นี่เลยบ่
บ่ข้อยอยู่นำพ่อ
อยู่นำพ่อ
อ๋ออยู่น้ำโพ
ความหมายนะชาวบ้านเพราะว่าทางห้านแม่เพิ่นนี่เพิ่นไปตั้งอยู่ทางโค้งพู้นอันเดทางโค้งอันเนาะใกล้ๆทางเข้าวัดอันนี้น้องล่ะแม่นล่ะวะ
ทางกกติกบเหรอ
เออแม่นล่ะวะ
อ๋อ
แม่น
หานดิ
แต่ว่าสมัยเคยเห็นบ่เคยกิน
บ่ได้เคยกินแต่ว่าข้อยเคยผ่านมาบ่เห็นแม่เพิ่นขายหันตลอด
อื มวันนี้เพิ่นยัง
แล้วหลังจากเราย้ายไปหันแล้วมันย้ายอยู่พี่อยู่ปัจจุบันผู้เพิ่นอยู่เลย
เป็นยัง ด่าอยู่หันกันเดินเจ้าเองบ่คือจังได
เพิ่นเช่าเอา
เศร้า เศร้าแล้วคือสาเหตุที่ว่ามันสิอยู่บ่โดนซองมานี่เพิ่นต้องได้เฮ็ดร้านด้วยซ้ำ
อ๋อ บ่ได้ถาวรเนาะ
ว่า มันเป็นห้ามก็สิชูมันก็สิมันถึงมันกันเละหรือว่ามันมันล่มมันหยังเนาะ
เลย
อันนี้มันสิมันสิเทินเที่ยงเลยเด้มันเป็นมันเป็นดินทุบอยู่ในดินจังซี่นะ
เลยโดยวันนี้ดินตัวที่พ่อผู้เพื่อนนี่ดินไผซะน้องละ
หึ
ดินตัวนี้ดินไผซะ
ดินแม่ซื้อซื้อมาเอง
อ๋อ ชื่อก็คือสิแป้งคนชื่อกว้างเติบใกล้ทางเนาะ
แม่น
แต่ว่า
ก็ถือว่าโอเคค่ะขายง่ายมือก็คัก
ถือว่าแม่เจ้านี่ก็ได้ไปทำงานทำการเนาะตอนขึ้นนั้นแต่มีเจ้าตะกี้พู้น
อืม ไปทำงาน
แต่พ่อเพิ่นจะมีแบบว่ามีทุนมีหยังนำพ่อได้สร้างบ้านสร้างเรือนเนาะ
อืมโดยโดยโดยน้องล่ะเนาะเว้าก็เป็นขวเป็นความแหน่มื้อนี้เนาะเพราะว่าทางเราก็อดหัวจนอยากตาย
โดย หัวมาแต่สุดท้ายบัดนี้ก็เว้าเป็นนั่นเนาะก็ขอโทษขออภัยน้ำ FC เนาะที่ว่า
แม่นแม่นแม่น
เว้าหยอกกัน ให้น้องเพิ่นมีความสุข
เว้าหยอกเพื่อบ่ให้แม่นบ่ให้คิดซีเรียสว่าซั่นซะถ้าเราเว้าเว้ากันนี่แบบว่าจริงจังแบบนี้มันก็เว้ามันก็บ่ม่วนว่าซั่นซะเนาะอันนี้เราเว้ามีการเสียงโอ้ลมหรือว่าหัวม่วนซื่นกันนี่มันก็สิอ่าการที่เราสัมภาษณ์หรือว่าเว้ากันเนาะสัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นมันก็ให้เฮ็ดให้น้องเพิ่นบ่อ่า
โดย แม่นอยู่เนาะ บ่อาย
บ่อายอีกช่อง
แต่ก็เฮ็ดให้น้องเพิ่นสนิทกับทีมงานของเขาเอง
เฮาแม่นแม่นแม่นแล้วก็บ่ให้อายกล้องว่าซั่นซะเนาะถ้าเราสิเว้าถามน้องจริงจังแบบนี้มันก็สิตอบ
โดยโดย น้องก็สิเก่งเนาะ
เก่งเออแม่นบ่ถึกแต่สวัสดี
ก็เป็นกันเองกับน้องเพิ่นให้น้องเพิ่นรู้ซักว่าเออมาเห็นเอื้อยมาก็แบบมีความสุขอยากนั่นเนาะอยากโอ้อยากร่มน้ำแบบนี้นะ
แม่น คันว่าบัดหน้ามาเดี๋ยวบ่เว้าหน้าเข่งใส่กันเถอะมาบัดหน้าเล่นบ่เป็นหยังเนาะ
เอื้อยที่มาแล้วนี่คะแนนโอ้เอื้อยอึ้งเอื้อยอันข้างๆว่าแล้วมันก็ใช่แล้วเนาะ
อึงพออึงยางมาเลยเนาะใครแน่นอนลงมาเนาะเออบ่ลงหลายเลยแต่ละคนมาหุ่นคือกระปุ้ยนี่เนาะทางเอื้อยสองคนนี่ไผงามอะเว้า
งามทั้งสอง
เออใครอยู่
น้อง น้องเกรงใจ
เนาะชาติละเพลงจะว่าเลยผู้ใดตกผู้ใดเพิ่น
เขาบอก สาวกันข้างงามเลยว่าอ้ายสาวบ้านก็น้องอึ้งแม่น่ะน้องอึ้ง
เอออ่าอาสันทางเฮาก็สิบ่เว้าลายใหญ่ห่างเนาะ
เลย ให้น้องขึ้นไปขายเครื่องเนาะ
แม่นๆๆๆ
โดยให้น้องอันมีคนคุยเร็วๆถ้าน้องอันสมัครไลน์ก็ส่งมาให้ทางเอื้อยในเด้อน้องดาเด้อ
โดยถ้าว่าหนุ่มใดสนใจให้น้องเพิ่นก็ทักมาได้เนาะเพราะว่าทางเราก็จะเอาเฟซให้ก่อนเด้อเนาะ
โดย แต่ โดย แต่ตอนนี้ก็มีแล้วคนอยากทักเข้ามาทางของสาวาตอนนี้ แต่ยังบ่ทันได้ให้แจกไลน์ขึ้นน้องละ
แม่น
มีโอกาสก่อนเนาะ
แต่เพิ่นว่าอยากได้ LINE น้องหล่ะเอ้ยแต่ให้น้องพยายามตั้งให้ได้เด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยโดยอะสบายดีพ่อลุงหลายผู้บ่าวเนาะโดยสบาย
โดยสบายดี โดยสวาสนาก็ได้โอ้ได้ลมมาอัปเดตน้องขึ้นไปทีเรียบร้อยเนาะทางไลน์น้องขึ้นก็ยังบ่ทันได้ตั้งเทื่อยังบ่ทันได้มีเวลาขึ้นน่ะเนาะทางน้องขึ้นก็เป็นแม่ค้าค้าขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้คำมากะบางทีกะล้างถ้วยล้างชามเมื่อยกะนอนเนาะก็บ่ได้มีเวลาที่มาเด่นโทรศัพท์ปันใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอโทษขออภัยนํบัตรน้องขึ้นตั้งแล้วสาวาสกะสิมามาเอาให้อีกเทื่อนึงเนาะเพื่อจะได้ให้หนมๆเข้ามาลมทักทายทางน้องขึ้นเนาะ หรือว่าอยากมาเป็นคนรู้จักเป็นดึงเคยไอายหักไอายแพงหรือว่าเป็นลูกเป็นลูกเป็นเต้าหรือว่าจังใดก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องนี้เนาะแล้วแต่การถือสตาของภายของมันเนาะเป็นจังใดก็เป็นกำลังแห่งใจให้ทางน้องคะแน่น้องกิ๊ฟคะแน่เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดพวกทีมงานสาวาสนาก็ขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะกับมื้อนี้ก็สิมีอารมณ์ดีแน่น้อยหนึงสิหัวสิเบ้าหยอกตั้งชื่อใหม่ให้กันแน่ก็เป็นธรรมดาเบ้าหยอกคุ้นเคยให้น้องเพิ่นได้ผู้จักกับสาวาสนาแน่ก็อยากเป็นกันเองกับน้องเพิ่นจะได้น้องจะได้มีอารมณ์ดีเนาะปิดจังใดกะ สาวาสนาก็สิขอตัวล่ำลากับบ้านสะก้อนบัดนี้เนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ。